ก็ทางกลุ่มจิตธรรมดีนะครับ บ้านจิตธรรมดีมูลนิธิจิตธรรมดีนะครับ ก็ได้ทราบเรื่องราวนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลกระทบ ภาวะน้ำท่วมนะครับซึ่งได้ทราบมาว่ามีคนที่เจ็บป่วยจากภาวะนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ผมเองก็เป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ ได้นำที่พึ่งนะครับ
แก้น้ำกัดเท้าค่ะ
แก้น้ำกัดเท้านะครับมามอบให้กับรพสตหมู่สองนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เกิดจาก การเจ็บป่วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณมากครับเพราะว่า คงเป็นประโยชน์มากเพราะว่าตอนนี้ชายคลองตอนเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่หมู่สามหมู่หมู่สองหมู่หนึ่งมาเนี่ยน้ำมันเข้าเยอะแล้ว
ครับ แต่ว่าสถานการณ์
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ก็เยอะ
ครับก็เยอะอยู่ถึงชายคลองนะครับเพราะชายคลองมันมันมัน
อ๋อ
มัน น้ำมาจากทางทางท่าจีนแล้วมันสูงมันก็เอาเอาไม่ค่อยอยู่
ครับ โอเค
ครับก็ก็เยอะตอนนี้ก็คือน้ำกัดเท้ากันเยอะนะยาที่ได้มาก็ก็ไม่เพียงพอก็เลยต้องขอจิตทำดีก็ขอบคุณมากแทนประชาชนด้วยนะครับขอบคุณมาก
ได้ครับได้ครับถ้ายังมีอะไรก็ยินดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
อ่า
ทำให้ดีนะ คิดให้ดี นะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดี นะ ทำให้ดีนะ